นี่ผมจะมาบอกสูตรทำกาแฟอเมริกาโน่ใส่น้ำผึ้งนะครับ กับแก้ว แปดออนซ์แก้วนี้แปดออนซ์นะครับ แต่จริงๆแล้วเราจะใส่กาแฟอยู่ประมาณนี้เนาะ เราจะไม่ใส่เต็มเวลาเราเสิร์ฟให้กับลูกค้านะครับ มันก็จะพอดี โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย โดยกาแฟที่เราจะต้มนี่นะครับ เป็นหม้อต้มแบบ Moka pot นะครับ หม้อต้ม Moka pot ตัวนี้เป็นขนาด สาม cup นะครับ ที่มีตัว ตัวหม้อต้มเนี่ยตรงนี้ตัวหม้อต้มเนาะเราเรียกตัวมันจะมันจะทำกาแฟออกมาได้ประมาณสี่ออนซ์โอ้โหเท่ากับว่าถ้ากาแฟสี่ออนซ์เนี่ยเราจะต้องใช้น้ำร้อนประมาณกี่ออนซ์เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลย
และนี่เราก็ต้มกาแฟด้วยหม้อต้ม Moka pot นะครับ นี่จะเห็นว่า super crema ออกมาแบบนี้ทำได้กันหรือเปล่าแน่สุดยอด จากนั้นเราก็ตวงกาแฟนะครับ เราจะเห็นว่ากาแฟได้สี่ออนซ์นะฮะ แล้วก็ใส่น้ำร้อน สองจุดห้า ออนซ์ตามด้วยน้ำผึ้งประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ออนซ์นั่นเอง
ตอนนี้ผมก็ได้กาแฟอเมริกาโน่มาแล้วนะครับ น้ำกาแฟสี่ออนซ์ใส่น้ำร้อนประมาณ สองจุดห้า ออนซ์ผึ้งประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ออนซ์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาชิมกัน หอมนัวชื่นใจนี่นะครับ คือสูตรการทำอเมริกาโน่แต่ท่านใดที่อยากกินเข้มข้นกว่านี้นะครับ อยากดื่มเข้มข้นกว่านี้ก็ใส่น้ำร้อนแค่หนึ่งออนซ์หรือ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับลืมไปผมใช้อาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ โอ้ย นัวมาก